Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารนะครับ ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดชัยนาทมาให้กับพี่น้องได้ชม วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคนะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลของท่านนั้นเป็นวัตถุมงคลที่หายาก หาแท้ๆทันตัวท่านยากมากในสมัยปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่า ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเยอะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ เกิดจากประสบการณ์ที่วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนั้นแสดงอภินิหารมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องของท่าน เครื่องราง ตะกรุดมีดหมอ เสื้อยันผ้ายันของท่าน รูปถ่ายของท่านล้วนแต่มีประสบการณ์สูงทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมวัตถุมงคลที่ทันตัวหลวงพ่อและมีที่มาที่ไปชัดเจนด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยอยากจะแนะนำอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้ผมฟังก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะได้นำเอา วัตถุมงคลวันนี้มีทั้งมีดหมอมีทั้งภาพถ่ายและวัตถุมงคลของท่านมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากภาพถ่ายของท่านเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ภาพถ่ายของท่านเนี่ย เป็นอะไรที่หายากนะฮะเป็นอะไรที่หายาก แล้วก็จะหาแบบทันตัวท่านก็ยากด้วยและที่ยิ่งมีรอยลายมือจารของท่านนี่โอ้โหสุดยอดมากหายากมากนะครับ อ่ะมาดู นะครับ ภาพถ่ายบานนี้เป็นภาพถ่ายที่ท่านถ่ายคู่กับ สุนัขตัวโปรดของท่านหรือว่าหมาตัวโปรดของท่านนะครับ หมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าธงนะฮะเนี่ยชื่อว่าเจ้าธงนะครับเป็นหมาเพศผู้นะครับเป็นหมาเพศผู้พันธุ์ไทยนะครับหลวงพ่อกวยท่านรักมาก แล้วเจ้าธงเนี่ยก็รักหลวงพ่อกวยมากนะครับ เวลาหลวงพ่อกวยท่านจะฉันข้าว เจ้าธงนี่ก็คอยไปนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อกวยท่านจะให้ข้าวด้วยมือของท่านนะครับ ท่านจะปั้นและอธิษฐานจิตปลุกเสก ข้าวให้เจ้าธงนี้กินนะครับ เส้นเกศาของหลวงพ่อเวลาโกนเวลาล่วงหล่นอยู่ตามพื้นเจ้าธงนี้ก็ กินเส้นเกศาหลวงพ่อหมดเลยนะครับ ใครไปใครมาเนี่ยต้องผ่านเจ้าธงก่อนนะเจ้าธงนี่เป็นหมาที่รักหลวงพ่อมากนะครับ แม้กระทั่ง เวลาที่ หมาที่ชื่อว่าเจ้าธงเนี่ยตายนะครับ หลวงพ่อท่านก็นิมนต์พระมาทำพิธีสวดเหมือนกับสวดคนเลยนะครับ สวดเหมือนกับสวดคนนี่แหละเหมือนกับสวดศพคนตายนี่แหละแล้วก็จัดพิธี ฌาปนกิจให้แล้วก็ถวายเงินให้กับพระ ที่มาทำพิธีเหมือนกับคนเลยนะครับแล้วท่านก็พูดเป็นในว่าอันนี้เป็นชาติสุดท้ายของเจ้าธงแล้วนะครับ ที่จะเกิดเป็นหมานะฮะชาติต่อไปก็เกิดเป็นคนแล้วถือว่าเป็นหมาที่รักท่านมากเนี่ยแม้กระทั่งเวลาถ่ายภาพเนี่ยเจ้าธงก็ยังมานั่งเฝ้าเลยเห็นไหมครับเนี่ยถ่ายคู่กับหลวงพ่อกวยเลยนั่นแสดงว่าเป็นหมาที่ท่านรักมากจริงๆนะครับ ภาพถ่ายนี้ เป็นภาพถ่ายที่หลวงพ่อท่าน จารนะฮะท่านจารด้วยลายมือของท่านไว้เต็มเลยนะครับนี่ จารด้วยหมึก ปากกาผมว่าเป็นหมึกพวกหมึกซึมนะครับ เนี่ยพวกหมึกซึมเนี่ยท่านจารไว้บนกระดาษหนังไก่นะครับเนี่ยบนกระดาษหนัง ไก่นะครับจารไว้ทั่วเลยนะครับ จารไว้รอบเลยนะนี่จารไว้รอบ นี่จารไว้รอบภาพถ่ายเลยนะครับ จารด้วยลายมือที่งดงามมากเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับได้มาจากชาวบ้านแถว ชัยนาทนั่นเองนะครับ ดูลายมือของหลวงพ่อนั้นงดงามนะครับลายมือหลวงพ่อนี่งดงามมากนะครับ นี่ และภาพถ่ายนี้เป็นภาพถ่ายเป็นภาพต้นแบบด้วยนะครับเป็นภาพต้นแบบถ่ายจากร้านสหศิลป์ท่าช้าง นะ ถ่ายจากร้านสหศิลป์ท่าช้างนะครับนี่ ตัวหนังสือเนี่ยนูนนูนเนี่ย เป็นภาพถ่ายในยุคประมาณปีพ.ศ. 2510 ขึ้นมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ภาพหลวงพ่อนี่ชัดเจนมากดูหน้าตาท่านนะครับยังแข็งแรงนะฮะ นี่ เก่าคล่ำคล้านิดนึงนะครับนี่ภาพเจ้าธงนะครับ ป่านนี้ไปเกิดเป็นคนแล้วมั้งครับ ภาพของหลวงพ่อกวยนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากทางด้านมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด แล้วก็เมตตามหานิยมค้าขายอะไรพวกนี้ติดไว้ตามบ้าน ติดไว้ตามบ้านตามออฟฟิศเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองบ้านนั้นมีแต่ความเป็นมงคลนะครับใครจะทำของทำอะไรใส่ไม่ได้เลยนะครับ ภาพหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นภาพที่หายากนะครับที่ทันตัวท่าน แล้วก็มีลายมือของท่านจารไว้อย่างเงี้ยนะครับหายากมากนี่ จากร้านสหศิลป์ท่าช้างนะครับ จากร้านสหศิลป์ท่าช้าง นี่ จารไว้ ด้วยลายมือที่งดงามด้วยการตั้งใจในการจารมากนะครับ นี่อันนี้เป็นยันตุ๊กตาท่านเห็นไหมนี่ยันตุ๊กตาท่านเห็นไหมครับนี่ยันตุ๊กตา นี่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเป็นยันประจำตัวของท่านเลยนะครับ งดงามมากเห็นไหมครับ นี่หน้าตาของท่าน ถือว่าเป็นภาพที่หายากนะครับโดยเฉพาะภาพเดิมๆแบบนี้ภาพต้นแบบแบบนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยก็เราดูภาพพวกนี้เป็นภาพถ่ายจาก เขาเรียกว่าเป็นภาพถ่ายต้นฉบับเลยนะครับเนี่ยร้านสหศิลป์เนี่ยสั่งมา ทีละ100 200 300ใบเนี่ยนะสั่งมาทีละ200-300ใบแล้วแจกจ่ายหมดก็ไป เอามาอีกเรื่อยๆถ้ามีญาติโยมมีลูกศิษย์ต้องการเอานำไปบูชาเห็นไหมครับ เนี่ยภาพชัดเจนมากนะครับ นี่ภาพชัดเจนมาก หายากนะครับ ความยาวไอ้ความกว้างนี่ประมาณ17นิ้วนะครับความสูงเนี่ยประมาณสัก13นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพขนาดใหญ่แขวนไว้ตามบ้านแขวนไว้ตามห้องพระแขวนไว้ตามออฟฟิศ เป็นสิริมงคลกับธุรกิจของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อกวยหาของแท้ๆยากแล้วครับนะครับหาของที่ทันตัวท่านนี่ยากมากนะครับปัจจุบันนี้ แม้แต่ของไม่ทันตัวยังราคาแพงเลยปัจจุบันนี้นะครับ ของหลวงพ่อนะนี่เก่าดูง่ายสบายตานะครับเก่าดูง่ายสบายตาเอามาดูอีกชิ้นหนึ่งผมจะให้ดูมีด เนี่ยวัตถุมงคล3ชิ้นเนี่ยผมได้มาจากบ้านคหบดีนะครับ ได้มาจากบ้านคหบดีผู้ดีนะครับ แล้วท่านเนี้ยอายุ90กว่าปีนะฮะยังมีชีวิตอยู่นะครับก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยไปทำบุญกับหลวงพ่อกวยบ่อย อะไรที่แปลกๆของหลวงพ่อกวยนี่หนุมานตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับหนุมานนี่ยืนสูงมากนะครับ เป็นหนุมานตัวครูหลวงพ่อกวยท่านก็ ทำให้กับท่านนี้นะครับ แต่เสียดายมีดด้ามนี้นะครับเป็นมีดปีพ.ศ. 2521 นะครับ เป็นมีดด้ามงาของท่าน ฝักหายนะครับฝักหาย น่าเสียดายมากนะครับน่าเสียดายมากฝักหายนะครับมีดเล่มนี้ เดี๋ยวให้ดูภาพถ่ายก่อนดีกว่าเนาะ ภาพถ่ายจะได้ดูชัดๆนะจะได้ดูชัดๆนะครับ มีดเล่มนี้ประมาณสัก 4-5 นิ้วนะเป็นมีดขนาดปากกานะนี่ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นมีดขนาดปากกานะ พอดีโทรศัพท์เข้านะครับ พอดีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ เป็นมีดที่ดูง่ายมากนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายหาแท้ๆยากนะครับ ถ้า มีดเล่มนี้ถ้ามีฝักด้วยเนี่ยโอ้โหราคาแพงนะ มีฝักมี ที่เหน็บอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยจะราคาแพงมากนะครับ ราคาหลายหมื่นนะครับถ้าครบนะแต่นี่ เสียดายฝักเสียดายที่เหน็บนะครับก็คงจะใช้มาพอสมควรเลยนะครับ อันนี้อีก เห็นไหมครับ นี่ดูงาดูความเก่า เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงนะตอนนี้ดูภาพเนี่ยดูใบมีดนะครับ ตอกคำตอกยันไว้เป็นเอกลักษณ์นะครับยันใบพัดหัวท้ายเลยนะครับ ยันใบพัดหัวท้าย อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะมีดแท้ใบโลหะแท้นะครับการตอกการอะไรนี่ไม่ใช่ปั๊มนะครับเป็นการตอกนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะแหมเป็นแปะตังเป็นเงินนะครับเป็นแปะตังเป็นเงิน นี่ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวดูของแท้นะครับดูของแท้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะนี่ตัวจริงนะครับ นี่ตัวจริง นี่เป็นใบสเตนเลสนะครับ การตอกเนี่ยเป็น ไม่ใช่มีดปั๊มนะเนี่ยเห็นไหมครับมีรอยเสี้ยนเห็นไหมมีรอยเสี้ยนมีตอกมีรอยซีลเนี่ยมีรอยขาดมีรอยเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะมีด handmade นะฮะตอกมือจริงๆนะครับมีดปีพ.ศ. 2521 นะครับในการฉลองพระอุโบสถนะครับ นี่เห็นไหมครับดูพวกแหมนะครับ นี่ดูพวกแหมดูพวกงาโอ้ลั่นล้าวเลยทีเดียวนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตามีดเล่มนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับแท้ตาเปล่าเลยเห็นไหมครับ เนี่ยกรรมวิธีถูกต้อง ถึงจะเหลือแค่นี้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเต็มร้อยนะครับความศักดิ์สิทธิ์นั้นเต็มร้อยเลย ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเต็มร้อย การตอกอักขระยันตอกอย่างนี้นะครับ ยันใบพัดเนี่ยยันใบพัดแบบนี้ แล้วก็ ปิดด้วยโตอุนะครับยันใบพัดตรงนี้อ่านว่าอะปะจะคะ คะปะอะจะนะครับเป็นยันของพ่อเฒ่าปั้นวัดค้างคาวนะครับที่หลวงพ่อกวยท่านได้ตำรามาศึกษานะครับแล้วก็ ตำรานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อกวยท่านก็ใช้พระคาถาบทนี้ จานอยู่ในเสื้อยันผ้ายันวัตถุมงคลต่างๆมากมายแม้กระทั่ง อยู่ในมีดหมอ ตะกรุดของท่านนะครับก็จานยันอักขระแบบนี้ไว้เยอะด้วยนะครับไว้เยอะด้วยแล้วก็ปิดด้วยยันใบพัดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อะปะจะคะนะครับอะปะจะคะคะปะอาจะเนี่ยสลับไปสลับมาทั้งฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นยันใบพัดเหมือนกัน ก็เป็นการสลับ ปะคะจะอะ จะอะคะปะ นะครับ แล้วก็ ยันใบพัด แล้วก็จบด้วย ตัวอุนะครับมหาอุดนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะเป็นมีดแท้เลยนะดูง่ายมากหาแท้ๆยากนะครับมีดหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ หาแท้ๆยาก แม้กระทั่ง อยู่แค่นี้แม้กระทั่งมีแค่นี้ก็ยังถือว่า โอ้โหเนี่ยดูง่ายฮะมีดแท้นี่ดูง่ายมากนะครับเห็นไหมครับใบมีดใบอะไรพวกนี้โอ้โหนี่ดูง่ายมากสวยงามด้วยนะครับสวยงามเสียดายฝักหายนะครับเสียดายฝักหายมีดเล่มนี้นี่ สบายใจนะครับมีดแบบนี้นะครับกรรมวิธีถูกต้อง ศิลปะถูกต้องธรรมชาติถูกต้องเลยนะครับที่ไปที่มาก็ถูกต้องด้วยได้มาจากตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อโดยตรงนะครับ เห็นไหมครับนี่ ให้ชมนี่มีดที่หายากนะครับ เดี๋ยวให้เป็นการรีวิวเนาะเป็นการรีวิวให้ชมสั้นๆนะครับวัตถุมงคลของท่านนะ มาดู ขี้ผึ้ง ฝีผึ้งนะวัดโฆสิตารามนะครับ วัดบ้านแคนะครับ นี่ตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทก็คือหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะ นี่ดูตลับนี่นะครับ อันนี้เป็นจากตระกูลลูกศิษย์เลยนะจากตระกูลลูกศิษย์เลยนะครับ ดูนี่เห็นไหมครับ ด้านในก็ เป็นกุมารทองนะครับเป็นกุมารทอง แล้วก็มีตะกรุดมีปลาเงินปลาทองแล้วก็มีฝีผึ้งของท่านถูกใช้ไปบ้างแล้วนะครับ นี่ถูกใช้ไปบ้างแล้วตรงนี้เป็นคล้ายๆกับนกสาริกาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในยุคประมาณปีพ.ศ. 2510 กว่าๆแน่นอนนะครับ นี่ เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายนะครับกุมารทองปลาเงินปลาทองเนี่ยนะครับ เนี่ยของหลวงพ่อกวยนี่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับฝีผึ้งนี่ไม่ได้เจอได้เลยนะครับ ฝีผึ้งออกหืนๆนะครับมีความเก่ามากแล้วนะครับมีความเก่ามากแบบนี้ ก็หายากเหมือนกันนะครับนี่เป็นของที่หายาก นะครับก็เลยเอามารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นสมเด็จ แกะจาก สมเด็จปกโพนะฮะ แกะจากไม้พยางงิ้วดำไม้พยางงิ้วดำเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 2510 กว่าๆนี้จะดังมากนะครับพระเกจิคณาจารย์ก็จะนิยมเอา ไม้งิ้วดำเนี่ยมาแกะเป็น พระขันมั่งนะครับมาทำเป็นรูปมาทำเป็นวัตถุมงคลอะไรต่างๆมากไม่เว้นแม้กระทั่งหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านก็ให้ช่างแกะสมเด็จ ปกโพนะฮะแล้วก็ลงจาน นะครับ ลงจานอิติเขาไว้นะครับลงจานอิติเขาไว้นี่แบบนี้ ด้านหลังก็น่าจะมีรอยจานด้วยมั้งครับ มีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆกรอบพลาสติกแบบนี้นะครับประมาณปีพ.ศ. 2516 17 18เนี่ย ก็จะนิยมเลี่ยมกันแบบนี้นะครับเนี่ยนิยมเลี่ยมกันแบบนี้เก่ามากเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราหาสมเด็จปกโพนะสมเด็จปกโพที่มีราคาเป็นล้านนะไม่ได้นะครับของหลวงพ่อกวยนี่ อันนี้ก็ใช้แทนได้เลยนะครับเป็นไม้ ทนสิทธิ์เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแม้แต่ไม่ได้รับการปลุกเสก ไม้พยางงิ้วดำนี่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยยิ่งได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อกวยด้วยโอ้โหลงเหล็กจานจากหลวงพ่อกวยด้วยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยแบบนี้หายากนะครับหายากนี่ก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะ ที่ผมนำมารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมด้วยความ เป็นความเก่าเป็น วัตถุมงคลที่มีที่ไปที่มาชัดเจนเนี่ยผมว่าหายากแล้วนะครับก็เลยเอามารีวิวให้กับพี่น้อง ได้ชมประมาณนี้เอามาให้ชมประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ วิดีโอวันนี้ ทำค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงเนื่องจากว่า ผมมีภารกิจหลายอย่างนะครับวันนี้มีภารกิจหลายอย่างก็คือต้องรีบทำแต่ว่าอยากจะให้ พี่น้องได้ชมวัตถุมงคลอย่างต่อเนื่องก็เลยทำออกมาให้กับพี่น้องได้ชม ประมาณนี้ถ้าพี่น้อง คิดว่ามีประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทร 0863529656 นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของผมนะท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.